สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมให้การสนใจเอามาวิเคราะห์ เอามาวิจารณ์ มานำเสนอ มาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเช้าๆ เวลากาแฟ วันนี้หยิบยกประเด็นเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มีเฮกันแล้วกันตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อ บอกว่ามีเฮหวยออก ออกที่มันเกี่ยวกับชัยพลไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ หยิบยกมาเล่าสู่กันฟัง อย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องคะ มีเฮ คนดวงดี มาดามหน่อยก็จะใช้คำนี้ มันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะพี่น้องคะ ถ้ากรณีเกี่ยวกับชัยพล 1 ปี 1 เดือนผ่านมา เราก็เห็นอยู่แล้วว่าเรื่องคดีโอเค เราก็ปล่อยให้เป็นเรื่องคดีไป ไม่ว่าจะเป็นคดีเด็กหญิง 3 ขวบเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคดีป่าไม้ป่าสงวนอะไรยังไง ในกรณีของชัยพลก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของความยุติธรรม ดำเนินการตามกฎหมายไป นั่นแหละคือสิ่งที่โอเค เราก็ยอมรับอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ สิ่งที่เราเห็นก็คือความโชคดี ความดวงดี ความเฮงๆ ของเขานี่หรือเปล่า ที่เราทุกครั้งก็จะมีการเฮ ถ้าพูดถึงเรื่องหวย อย่างที่หวยออกมาเมื่อวานวันที่ 16 ก็อย่างที่ว่า อะไรก็ตามผ่านมาหลายเรื่องหลายราวเราก็รู้อยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่สิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ มาดามหน่อยจะมองว่าเป็นการที่ฟลุก เป็นการที่ดวงดีหรือเปล่าคะพี่น้องคะ แต่การดวงดีนี่แน่นอนมันก็จะมีอุปสรรค อุปสรรคอะไรหลายๆ อย่างที่ทำให้เขาเกิดปัญหา อย่างที่ตั้งแต่ต้นมาปีกับ 1 เดือน ก็มีการสูญเสียเนาะพี่น้องเนาะ มีเด็กหญิง 3 ขวบเสียชีวิตปริศนาที่กกอก ขณะเดียวกันก็คือผู้สูญเสียเองก็มีการสงสัย คำว่าสงสัยว่าให้เป็นใส่คุกใส่ตารางให้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเขาเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง สังคมก็บางส่วนก็เห็นด้วย บางส่วนก็ไม่เห็นด้วย มันก็เป็นปกติของสังคม ขณะเดียวกันมาดามหน่อยหยิบยกมานี่ก็เหมือนกับว่า กับการที่เขาดวงดีเนี่ย ใส่คุกใส่ตารางเอาง่ายๆ แล้วก็มีการผู้สงสัยมาใส่คำว่าผู้สูญเสียมาเป็นสงสัย จากสงสัยกลายมาเป็นสงสาร เขาก็เลยโด่งดังขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ทุกวันนี้อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่ส่วนคดีเนี่ยมันก็จะมีมาดามหน่อยจะมองให้ว่ากับการที่ถ้าเป็นคดีเราเองไม่รู้กรณีที่ชมพู่เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาทำหรือไม่ทำอะไรยังไง เราก็รอทางตำรวจว่ามีพยานหลักฐานแล้วตัวเขาเองก็ภาคเศษมาอยู่แล้ว แล้วก็ให้มาหาข้อมูลมาแก้ต่างนั่นคือเรื่องคดี แต่ส่วนที่บุกรุกป่าไม้ป่าสงวนอะไรยังไงที่มีเรื่องมีราวกันณปัจจุบันนี้ ก็ให้มันเป็นส่วนของความถูกต้องไปก็แล้วกันว่าใครท่านจะแจ้งข้อหาอะไรยังไง เรื่องผิดผิดอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องขาแต่มาดามหน่อยจะมองอย่างนี้ว่า กับการที่เขาทำนู่นทำนี่ในบางสิ่งตัวเขาเองอาจจะเป็นคนคาแรคเตอร์แบบนั้นก็จริง แต่ความเป็นจริงก็คือเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นดวง มิสเตอร์ชัยพลเนี่ยมาดามหน่อยจะมองว่าเป็นการที่เป็นคนดวงดี ดวงดีนี่คือโชควาสนาบุญพาวาสนาพาให้เป็น ขณะเดียวกันก็คือมีผู้วางแผน มีผู้ใส่ข้อมูล มีผู้ที่จัดการให้เขานั่นแหละค่ะพี่น้องขาจัดการถ้าในกรณีที่ เอาเรื่องป่าไม้ป่าสงวนนี่ก็คือมีคนจัดการให้เขามีคนวางแผนมีคนใส่ข้อมูลให้เขาแล้วทำให้เขาปิดพิรุไปแล้วเกิดปัญหาเกิดเรื่องเกิดราว ถ้าเขาอยู่มอมแม่แม่ตามที่สังคมให้เขาไปตั้งแต่ต้นสังเกตดูว่า สงสัยกลายเป็นสงสาร พอสงสารได้ข้าวได้ของแล้ว ผู้คนก็ให้ความนิยมชมชอบทำไมผู้คนก็ไม่กระหน่ำซ้ำเติมถ้าเกี่ยวกับเรื่องคดีตั้งแต่ต้นนะพี่น้องนะนั่นคือสิ่งที่เราต้องยอมรับปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเป็นคนดวงดีหรือเปล่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเพราะว่าคนอื่นไปยัดให้เขาถ้าพูดถึงเรื่องบุกรุกป่าสงวนที่มีเรื่องมีราวอยู่นะคะพี่น้องคะเราไม่ได้พูดถึงคดีนะ ส่วนคดีนี่เราก็ยังรอทางโอเคตำรวจออกหมายจับเป็นผู้ต้องหาแล้ว ตัวเขาเองก็กลายเป็นผู้ต้องหาทันทีขณะเดียวกันก็คือเขามีทนายอยู่แล้ว หาข้อมูลมาหักมาล้างอะไรยังไงประมาณนั้น เราก็รอดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ผลลัพธ์ในเรื่องคดีจะเป็นอะไรยังไง คือตอนนี้เขาผู้ต้องหาแน่นอน แต่เราก็แยกแยะออกในส่วนที่เขาดวงดีมาดามหน่อยหยิบยกมา กรณีเขาดวงดีนี่พี่น้องนะอย่างที่มาดามหน่อยยกเขากลายเป็นผู้ต้องหาเป็นง่าย ๆ ก็คือไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัย เพียงแต่ว่าเป็นผู้ถูกสงสัยจากผู้สูญเสีย แต่ทำไมสังคมให้เขามา แล้วเขาก็ร่ำรวยขึ้นมาอย่างที่ว่าทั้งๆที่ character เขาก็เป็นแบบนั้นตั้งแต่ต้น อยู่แล้วนี่ก็คือข้อสังเกตที่เราปฏิเสธไม่ได้ ขณะเดียวกันก็คือพอต่อมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าเขาทำอะไรก็ตาม ขนาดมีโดนจงโดนจับออกหมายจงหมายจับแล้ว สังคมยังให้เขาไปยังนิยมชมชอบเขาอยู่ นั่นมาดามหน่อยจะมองว่ามันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะพี่น้องนะเขาก็อย่างที่บอกโอเค เขาเป็นผู้ต้องหาแต่เขาเองก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในสิ่งที่คดีที่ต้องมีการต่อสู้กันชั้นอัยการอุทธรณ์ฎีกาอะไรก็ว่าไปนะพี่น้องนะว่าศาลจะประทับรับฟ้องอะไรยังไง พิพากษาออกมาเราถึงจะได้ฟันธงอย่างที่ว่าต่างคนก็ต่างมีข้อมูลมาหักมาล้างกันเราก็รอขณะเดียวกันก็คือ พูดถึงเรื่องหวยหวยแล้วกันมีเฮมีเฮตลอดอะค่ะพี่น้องค่ะเราก็สังเกตอย่างที่บอกสังคมให้เขาไปก็คือให้เขาเป็นผู้โด่งผู้ดังผู้นู่นผู้นี่และปัจจุบันทั้งๆที่เขาเป็นผู้ต้องหาอยู่แล้ว สังคมก็ยังนิยมชมชอบเขาอยู่ นั่นก็คือบุญวาสนาของคนมันก็ยังมีอยู่มาดามเราก็ยังมองอย่างนั้นอยู่นะคะพี่น้องค่ะคราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะมาพูดเรื่องหวย เรื่องหวยนี่มันเกี่ยวข้องกับอะไรชัยพลนักหนาเอางี้แล้วกันนักหนานะพี่น้องนะเพราะว่าอะไรคะไม่ว่าหวยจะออกงวดไหนอะไรยังไงช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับชัยพลหมดเลย เพราะว่าช่วงหลังๆที่มีเรื่องราวไม่ว่าคดีโอเคเข้มงวดขึ้นมาเรื่อยๆในกรณีเด็กหญิง3 ขวบเสียชีวิตเนี่ยนะคะแล้วก็ป่าไม้ป่าสงวนก็มีเข้มงวดขึ้นมาเรื่อยๆขณะทางคดีไม่ว่าจะเป็นสองทางนี้ แต่ความดวงดีของเขาการเกี่ยวเนื่องของเขาการที่เหมือนกับว่าเป็นการบ่งบอกอะไรหรือเปล่าที่เขาเป็นคนดวงดีเนี่ยเราก็มาจับจุดดูว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นคนดวงดีตลอด เช่นหวยออกงวดไหนมันก็จะเกี่ยวกับอย่างเช่นเมื่อวานอย่างที่บอกออก 17 อย่างว่านี่แหละค่ะพี่น้องคะ17 ก็คือปทสก็คือแจ้งวันให้ไปให้ปากคำไปให้ปากคำไปพูดไปจากันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือมีการยื่นร้องฟ้องจากปทสไปที่ ศาลอย่างที่ว่าก็คือดำเนินการเรื่องก็คือเป็นที่ 17 ก็เป็นออก 17 แล้วก็วันเกิดเขาก็ 17 แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีเกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวเนื่องกันกับพี่น้องค่ะอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ อย่าปฏิเสธเลย เพราะว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับชัยพล นั่นก็คือเป็นการให้โชคให้ลาภหรือ มันจะมีส่งแววอะไรยังไงเราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะแต่บางคนก็บอกว่าโอเคเป็นแบบนี้แล้วจะส่งผลเป็นส่งเป็นในเรื่องที่ ได้เงินได้ทองมีดวงดีแล้วจะพาให้ดวงพัง บางคนก็คิดไปแบบนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้นะพี่น้องเนาะในสิ่งที่เขาคิดไปทุกคนมันสามารถคิดได้แต่มาดามหน่อยให้ความสำคัญอย่างนี้ว่าเอ๊ะอะไรมันจะเกี่ยวอะไรกันนักหนากับชัยพลไม่ว่าจะเป็นวันเกิดอายุแต่ก่อนก็ออก 45 44 45 อะไรอย่างก็เกี่ยวกับอายุ แล้วก็เกี่ยวกับเลขบ้าน โดยเฉพาะเลขบ้านนี่จะออกบ่อย 7997 แล้วก็ทับ2มี2เนี่ย เท่าที่เราติดตามมามันก็เกี่ยวเนื่องตัวเลขนี้เกี่ยวเนื่องกับชัยพลทั้งนั้นเลย แล้วก็ทุกครั้งก็จะมีฮงมีเฮอะไรทำนองนั้นแหละค่ะพี่น้องคะและที่ล่าสุดนี่ก็คืออย่างหวยออก 17 เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตอนที่เขาเอิ้นขวัญผูกแขนทุกคนคงจำได้ ไม่ว่าจะเป็นทางแม่สาวิตรีไม่ว่าจะเป็นทางยายพลมีการเอิ้นขวัญบ้านเราก็คือผูกแขนเอิ้นขวัญนั่นแหละค่ะพี่น้องขามีการแกะไข่มีการแกะไข่แล้วก็เราก็ติดตามตั้งแต่ต้นไข่นั่นน่ะมีเลข 17ค่ะพี่น้องขามันก็เป็นถ้าจะบอกว่ามันใช่หรือไม่ใช่ อันนี้ก็อยู่ที่ความ ทุกคนยอมรับแล้วกันทุกคนนับถือกันแล้วกันค่ะพี่น้องคะทุกคนคิดว่าโอเคจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างนี้แล้วกันแต่มาดามหน่อยหยิบยกมาให้นี่มาข้อเปรียบเทียบแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเอ๊ะอะไรมันจะเกี่ยวอะไรนักหนากับมิสเตอร์ชัยพลเยอะแยะมากมายก็คือ ถือว่าถ้าคนเชื่อถ้าคนติดตามอะไรยังไงนี่ก็จะเป็นการถูกหวยรวยเบอร์ไปกับเขาตลอดอย่างที่ว่า แล้วสังเกตดู FC อะไรยังไงต่างๆ นี่ก็ยังไม่ลดไม่ละเลยก็ยังมีมากมายอะไรเยอะแยะมากมายนี่เราก็ถือว่าเป็นผู้ที่ถือว่าดวงดีเพียงแต่ว่ากับการที่เกิดเรื่องเกิดราวนี่อาจจะมีคนดวงไม่ดีทำให้เขาเป็นหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับคดีนะพี่น้องนะในส่วนที่พาเขาสร้างพญานงพญานาคแทนที่เขาอยู่ดีๆอยู่แล้วอะไรยังไง แต่โอเคก็อย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องคะกับการที่มีคนเป่าหูมีคนนู่นคนนี่อาจจะทำให้มีข้อมูลบาดหมางกับผู้มีพระคุณหรือคนที่สร้างเขามาหรืออะไรยังไง มันก็เลยทำให้มีการแตกหักตรงนั้น แต่มาดามเราก็จะมองถ้ามองเป็นกลางๆนี่ก็จะมีคนเป่าหู มีคนที่ control มีคนควบคุมมีคนที่ควบคุมการแสดงที่ชัยพล เคารพนับถืออยู่ มันก็จะเป็นไปได้ตรงนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ในความดวงดี อย่างที่ว่าสงสัยกลายเป็นสงสารเกิดสงสารให้เงินให้ทองให้ข้าวให้ของร่ำรวยเป็นผู้คนที่รู้จักนั่นนั่น แต่ถ้าไม่เกิดการโปรเจกต์ใหญ่ทำให้เกิดปัญหาอะไรยังไงนั่นก็คงจะไม่มีคดงคดีอะไรรอแค่คดีเรื่องว่าเป็นคนทำหรือไม่ทำเกี่ยวข้องไหมกับคดีน้องเสียชีวิตเท่านั้นเอง มันแค่คดีเดียว ถ้าไม่เอาคดีอื่นที่ตัวเองไปมักใหญ่ไปสูง หรือใครเป็นผู้บงการอย่างที่ว่าล่ะมีกุนซือบงการอะไรยังไงทำให้ผิดพลาดนั่นหรือเปล่า แต่ความดวงดีของเขามันก็ยังมีอยู่ มีอยู่นี่มาดามหน่อยพยายามที่จะบอกว่ากับการที่หวยเขาพยายามที่จะให้เงินให้ทอง ให้ความร่ำรวยเกี่ยวกับหวยอะไรก็ตาม ถ้าเป็นคนติดตามจริงๆเนี่ยไม่ว่าหวยงวดไหนงวดไหนมันจะเกี่ยวกับชัยพลทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เราก็อย่างเช่นอย่างที่มาดามหน่อยบอกว่าไม่ว่าจะออกเกี่ยวกับอายุไม่ว่าจะออกวันที่เดินทางไปไหน ไม่ว่าจะออกเกี่ยวกับรถ ไม่ว่าจะออกเกี่ยวกับเบอร์รถ ไม่ว่าจะเป็นเลขบ้าน โดยเฉพาะเลขบ้านนี่จะออกบ่อยไงครับพี่น้องคะวันเกิดอายุเลขบ้าน <coughs> ไข่ขวัญเอื้อนขวัญขนาด <coughs> เอื้อนขวัญ <coughs> ขนาดเอื้อนขวัญก็ยังดวงดีเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เอาก็รอดูค่ะพี่น้องคะในสิ่งที่เขาดวงดีอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเขาดวงดีจริง ๆ เพราะว่าอะไรครับพี่น้องคะสงสัยกลายเป็นสงสารไรร่ำรวยขึ้นมาได้ข้าวได้ของได้เงินได้ทองประชาชนห่อห้อมล้อมโอเค พอหลังจากนั้นมาเป็นการโปรเจกต์ใหญ่โต มันก็เลยไม่อยู่มอมอแม่แม่มันก็เลยเกิดปัญหา การอยู่มอมอแม่แม่มาดามหน่อยที่เป็นกลางๆนี่มาดามหน่อยก็ยังมองว่ากับการที่ไม่อยู่มอมอแม่แม่อาจจะมีคนกำกับเขาและวางแผนให้เขาผิดนั่นแหละมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ถ้าอยู่มอมอแม่แม่ก็รอเรื่องแค่เรื่องคดีเท่านั้นเองมันก็คงจะไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็การที่ผิด แยกแตกหักกับผู้คนหลายฝ่าย มันก็คงจะเป็นการยุยงนี่แหละค่ะพี่น้องมาดามหน่อยจะมองให้การยุยงที่เกิดขึ้น เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยมีส่วนด้วยว่ามีการยุยงจากคนอื่นทำให้เขาแตกหักกับผู้คน ที่เป็นบุญคุณที่เป็นคนสร้างให้เขาเกิด มันก็มีส่วนใจเขาเองตัวเขาเองก็มีส่วนแหละค่ะพี่น้องคะเราก็มองรวมๆว่าลำพังตัวเขาเองอยู่มอมอแม่แม่มันน่าจะดี แต่สุดท้ายก็คืออาจจะมีผู้วางแผนอาจจะวางแผนผิดอันที่ผู้กำกับผิด ผู้กำกับทำให้เขาไม่ดี มันก็มีส่วนได้ เราก็สามารถที่จะคิดได้ ถ้าคิดเป็นกลางๆนะพี่น้องนะโอเค อันนี้เราหยิบยกมาก็ถือว่ามีเฮหวยออกทุกครั้งทุกครั้งมันเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับชัยพลก็หยิบยกมาเล่าสู่ฟังนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องคะมีอะไรดีๆ เราจะหยิบยกมาพูดมาขยาย มาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ